ในงานรางวัลซีไรต์นะครับปีละครั้งแล้วก็แล้วก็ทานข้าวด้วยกันแล้วก็หายไปแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจถ้าเผื่อว่าจะมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ในในหมู่นักเขียนอาเซียนนะครับ
อืม
คือที่ผมไปประเทศต่างๆก็บอกเขาว่าที่ผมทำเนี่ยมันเป็นแค่ชิ้นเล็กๆเท่านั้น
ครับผม
ผมอยากจะเห็นนักเขียนไทยหลายๆคนเนี่ยเขียนเรื่องแบบนี้ นะที่
อ๋อครับ
ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ในหมู่อาเซียน
ครับผม
แล้วก็อยากเห็นนักเขียนอาเซียนเนี่ยเขียนเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
คือมันควรจะเป็น วงที่กว้างขึ้นนะครับไม่ใช่อยู่แค่จำกัดแค่ คนทำเพียงคนสองคนแต่ว่ามันควรจะทำเป็นระบบนะครับคือทำที่
ครับผม
พม่าเขียนถึง ลาวนะ
อ๋อ ครับ
ฟิลิปปินส์เขียนถึงเวียดนามอะไรเงี้ยที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันเป็น
อ๋อ อืม
network มากขึ้น
อ๋อนี่น่าน่าสนใจมากครับอาจจะกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มนักเขียนอาเซียนที่เหมือนโตไปด้วยกันเลย นะครับทีนี้เอ่ออยากเรียนถามในฐานะนักเขียนครับว่าจากการไปทำหาข้อมูลจากการไปพูดคุยกับผู้คนหลายประเทศเนี่ยครับได้เรียนรู้อะไรที่เป็นสิ่งประทับใจบ้างครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานทูตนะครับทุกๆแห่งที่ที่ผมได้ไปคือกรุณาประสานงานติดต่อให้นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็จะได้พบกับ บุคคลที่น่าสนใจหรือที่มีความรู้หรือที่ว่า รู้เรื่องต่างๆดีนะครับ อาจจะมีอายุ มากบ้างหรืออายุน้อยบ้างแต่ว่า
ครับ
แต่ละคนก็มีความสันทัดชัดเจนในสิ่งที่ตัวเอง ทำอยู่นะครับนักหนังสือพิมพ์บ้างนักเขียน ผู้นำศาสนานะครับนักคิดหรือว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆก็จะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้นะครับเราก็ได้มีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการที่จะมาประกอบการเขียน
อืม ครับผม อืม เอ่อตะกี้ตะกี้บอกว่ามีอีกสองเรื่องที่ยังทยอยลงในในหนังสืออยู่ใช่ไหมครับในใน magazine มันคือเรื่องอะไรบ้างครับแล้วก็เป็นเรื่องประเทศอะไรบ้างครับ
ไปถึง
ไม่ถึงไม่ถึงนิยายที่กำลังทยอยลงใน magazine อยู่ครับตอนนี้ครับ
เรื่องที่ลงพิมพ์อยู่เลยฮะใช่ไหมฮะก็อันนี้ก็ในสกุลไทยนะครับที่จะลงสกุลไทยก็ลงเรื่องกฤษมาลากาอยู่
ใช่ครับ สกุลไทยครับ ครับ
นะครับในขวัญเรือนก็จะลงลงเรื่องไชน่ามูน
ครับผม
กับ
นี่ผมผมถามต่อไปได้ไหมครับว่าเรื่องที่วางที่เหลืออยู่ในอนาคตจะมีเรื่องอะไรบ้าง
เออ
เรื่องฮะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว อีกทีเดียวที่ผมไม่ค่อยฟังไม่ค่อยชัด
อ๋อครับผมผมอยากเรียนถามว่าเรื่องที่ยังยังยังเขียนต่อไปในในอนาคตจะมีเรื่องอะไรเหลืออยู่อีกบ้างครับผม
ครับ อันนี้ก็ที่ที่เออเพิ่งไปมานะครับปีนี้ก็คือ
ครับ
พม่าลาวแล้วก็กัมพูชานะครับเพิ่งไปมา
พม่า ครับ
คือ อย่างลาวกับกัมพูชาผมก็ถามเขาตรงๆว่า อยากจะให้ผมเขียนเรื่องอะไรอยากจะอ่านเรื่องอะไรนะฮะ
<laughs>